ล่าสุดเนี่ยผมเทรด All in จนได้ออก Lambo เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเทรดชนะตลอดชีวิตครับแต่ขอเพียงชนะแค่ไม่กี่ครั้งก็สามารถเปลี่ยนชีวิตจากการเทรดได้กำไรวันเดียวเนี่ย16 ล้านครับผมเกือบจะได้ค่า Lambo คืนในวันเดียวผมมักจะแชร์ตลอดว่าถ้าเราอยากปั้นพอร์ตให้โตเนี่ยเราจำเป็นต้องรู้จักการ all in ครับเพราะอย่าลืมว่าคนเราเนี่ยไม่ได้มีอายุยืนกันทุกคนและเวลาในการหาเงินเพื่อใช้ชีวิตเนี่ยก็สั้นมากๆครับตอนที่ผมเริ่มเทรดเนี่ยผมเทรดตอนอายุ 18 และผมจริงจังกับการเทรดตอนอายุ 22 ครับผมคิดว่าตัวผมเนี่ยมีเวลาปั้นพอร์ต 13 ปีเพราะว่าผมอายุ 35ผมจะหยุดทุกสิ่งแล้วแต่ถ้าผมไปมีเงินตอนอายุ 70 ปีตอนนั้นตาคงจะเสื่อมหูคงจะเสื่อมแล้วและอาจจะมีโรคประจำตัวเกิดขึ้นด้วยคำถามคือแล้วเราจะรวยไปเพื่ออะไรถ้าเราไม่มีเวลาใช้เงินใช้ชีวิตกินก็กินได้ไม่เยอะแล้วสุขภาพร่างกายไม่อำนวยเดินก็ไม่สะดวกไม่เหมือนตอนวัยหนุ่มๆครับเพราะเป็นวัยที่ทำงานไม่ได้แล้วนั้นอย่าลืมนะครับว่าระยะเวลาในการสร้างตัวคนเราเนี่ยมันสั้นอย่ามองโลกสวยเกินไปครับว่าเรามีเวลาทั้งชีวิตในการหาเงินเพราะจริงๆแล้วเวลาในการหาเงินของคนเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30-35 ปีครับซึ่งการเทรดเนี่ยเป็นงานที่ต้องใช้ความรู้และความสามารถถ้าเราสายตาไม่ดีเราก็เทรดไม่ได้ครับถ้าเราป่วยเราก็เทรดไม่ได้แสดงว่ามันเป็นงานที่ใช้องค์ประกอบของร่างกายและความสามารถในการหาเงินดังนั้นเราควรรีบหาเงินและเอาเงินนี้ไปสร้างเงินต่อเงินอีกทีหนึ่งครับดังนั้นทัศนคติการเทรดแบบ all in มันควรมีตั้งแต่เริ่มในการเทรดยิ่งเวลาในการเทรดหาเงินของเราน้อยยิ่งต้องรู้จักการ all in ครับแต่เป็นการ all in ด้วยการเอากำไรมาต่อกำไรด้วยการ all in นะครับการเทรด all in เนี่ยมีความเสี่ยงสูงก็จริงแต่ผลตอบแทนมันสามารถทำให้ผมพลิกชีวิตได้ในระยะเวลาสั้นครับถ้าเราเรียนรู้และเข้าใจวิธีการทำเงินแบบนี้ผมเชื่อว่าไม่นานเราก็มีอิสรภาพทางการเงินครับซึ่งกว่าผมจะรู้จักการ all in เนี่ยผมใช้เวลา 2-3 ปีเลยนะผ่านการใช้ทุนเยอะมาแลกเงินน้อยแทบนับไม่ถ้วนครับแต่ถ้าคุณรู้จักก่อนคุณจะประหยัดเวลาในการประสบความสำเร็จสั้นลงมา 2-3 ปีครับเพราะคุณไม่ต้องเสียเวลาแบบผมหลายๆคนคิดว่าการเทรดแบบหลายๆ product มันดีมันเป็นการกระจายความเสี่ยงผมบอกเลยว่าถ้าเราเทรดในตลาด forex เราไม่โฟกัสรวยยากครับอย่างพอร์ตโค้ชเจมส์ใน 90% คือเทรดทองคำนะครับอาจจะมี US 30 น้ำมันหรือว่าอย่างอื่นบ้างแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยผมรู้จักพฤติกรรมราคาทองมากกว่าเพราะผมอยู่กับมันมานานทำให้การ all in ของผมเนี่ยจะเป็น product ทองคำ 100% ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราเริ่มเทรดจากทุน 1 ล้านกำไร 15% ต่อปี จากการทำดอกเบี้ยทบต้นหรือว่า compound interest เราเริ่มเทรดตอนอายุ 20 ปี และใช้เวลา 40 ปี จากเงิน 1 ล้านบาทเนี่ยกลายเป็น 267 ล้านบาท แต่ถ้าเราเริ่มเทรดจากตอนอายุ 40 ปี ใช้เวลาเทรด 20 ปี จาก 1 ล้านของเราจะกลายเป็น 16 ล้านครับนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมเราต้องเทรด all in เพราะบางคนอายุเยอะแล้ว บางคนอายุ 40 แล้วเริ่มหมดไฟแล้วทุกอย่างเริ่มยาก พอ 50 เริ่มเหนื่อยเริ่มท้อ พออายุ 60 อยากเลิกทุกอย่างไม่อยากทำอะไรแล้ว แต่ถ้าคุณชนะการเทรดแบบ all in แค่กำไรมาทบสัก 5 ครั้งติดกัน จากทุนแค่ 34,000 บาทก็กลายเป็น 10 ล้านบาทได้ ใช้ความเสี่ยงต่อผลตอบแทนแค่1ต่อ2เองครับ แล้วอัดหลอดทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ จากนั้นเอากำไรมาทบไอ้ชนะติดกัน 5 ครั้ง ซึ่งจังหวะเทรดทั้งหมดผมสอนไปแล้วหน้าเพจโค้ชเจมส์สอนเทรดสั้นแบบละเอียดสอนฟรีด้วยครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับเทรดเดอร์ทุกท่านนะ ผมพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์ครับ all in เท่านั้นที่ทำให้คุณรวย แม้คุณจะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนคุณก็สามารถที่จะรวยขึ้นมาได้ แต่ถ้าคุณมีโอกาสมากกว่าผมอยู่แล้วแค่ทำมันครับ เรามาเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายด้วยกันครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วพิมพ์ all in ใต้ช่องคอมเมนต์ครับ
เทรดกับ EtherWealth รับเครดิตเพิ่มสูงสุดทันที 2,000 เหรียญ โดยคุณจะเพิ่มโอกาสในการทำกำไรที่มากขึ้น และพอร์ตของคุณจะมีความเสี่ยงลดลง ด้วยเงินที่ EtherWealth มอบให้คุณ ใครสนใจรับเครดิตเพิ่มคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์เลยครับ